พูดไปใครจะเชื่อ ขนมเปี๊ยะยืด โมจิ และมะพร้าวอ่อน หอมๆ อร่อยแบบนี้ซันไม่ได้มาขายนะคะ แต่มาแจกสูตรให้ทุกคนไปทำกันเลย เริ่มที่แป้งในกันก่อนก็ตวงทุกอย่างรวมกันใส่หม้อทำการผสมให้เข้ากันแล้วก็นวด นวดด้วยมือหรือด้วยเครื่องก็ได้ค่ะ ยิ่งนวดก็จะมีความยืดนั่นเอง อันนี้ซันนวดด้วยเครื่องประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมง ทีนี้ก็มาทำแป้งในกันค่ะ เหมือนกันค่ะผสมให้เข้ากันตามสูตรนี้เลย นวดให้ได้เป็นก้อนแบบนี้ก็พักไว้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็มาแบ่งแป้งเลย ใครจะทำไซส์ไหนก็ได้นะ ส่วนซันเนี่ยทำไซส์ใหญ่หน่อย จากทั้งสูตรซันจะหารให้ได้สี่ก้อนค่ะ แบ่งแป้งแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆเอาไว้ จากนั้นก็เอาแป้งมารวมกัน รีดแป้งนอกนะคะ ให้แบนแล้วก็ห่อแป้งในค่ะ ตั้งทิ้งไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนจะนำมาขึ้นรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อพักแป้งเสร็จนะคะ เราจะนำแป้งเหล่านี้มาขึ้นรูปกัน โดยจะรีดเป็นแนวยาวแบบนี้เลย แล้วพับให้ได้สามทบ จากนั้นจะเปลี่ยนทิศแล้วก็รีดยาวเหมือนเดิมค่ะ ก็พับให้ได้สามทบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำครบทุกชิ้นแล้วก็พักไว้ค่ะอีกหนึ่งชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะนำมาใส่ไส้กันค่ะ ทำการรีดแป้งให้กว้างเลยนะคะ แล้วก็จะกุลงพิมพ์ ซันใช้เป็นพิมพ์เค้กครึ่งปอนด์ค่ะ จะได้ทรงสวยหน่อย ใครทำชิ้นเล็กจะห่อด้วยมือก็ได้นะ ไส้ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ซันทำสองไส้ก็คือไส้มะพร้าวอ่อนที่แจกสูตรไว้แล้วเรียบร้อย เมื่อใส่ไส้ก็เย็บก้นเข้ากันค่ะ แล้วก็พลิกเอาก้นไปอยู่ด้านล่างของพิมพ์ ส่วนอีกไส้หนึ่งจะเป็นไส้บิสคอฟโมจิค่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาแจกสูตรโมจินะคะ ก่อนเข้าอบมาทำตัวทาหน้ากันค่ะ มีไข่แดงน้ำมันพืชแล้วก็สีผสมอาหารค่ะ เอามาทาให้ทั่วขนมเปี๊ยะของเราก่อนเข้าอบเลย อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้าถึงสิบแปด นาทีก็แล้วแต่ไซส์ของแต่ละคนนะคะ พอทำเองก็สามารถทำเป็นแป้งบางแล้วไส้เยอะๆไส้ทะลักแบบนี้ได้ฟินสุดๆเลยค่ะ ทีนี้ก็มาชิมกัน ใครอยากให้แป้งหอมกว่านี้นะคะซันแนะนำเอาแป้งนะ มาอบควันเทียนก็จะฟินยิ่งไปอีกค่ะ ช่วงนี้กระแสแรงอยากกินมากๆก็เลยไม่อบแล้วค่ะทำเลยหิวมาก ดูไส้โมจิบิสคอฟสิคะ ยืดสุดๆ มะพร้าวอ่อนก็หอมฟินมากทำกัน